เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีการแข่งขันในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และมีหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับนั่นคือ bayernmunich เจอกับโอ๊กแลนด์ซิตี้และก็เป็นเสือใต้นะครับที่สามารถเอาชนะไปได้ถึง สิบ ประตูต่อศูนย์คู่แข่งของเสือใต้เนี่ยทุกคนก็น่าจะทราบกันดีนั่นคือโอ๊กแลนด์ซิตี้โอ๊กแลนด์ซิตี้เป็นทีมที่มาจากประเทศนิวซีแลนด์เป็นทีมที่สามารถคว้าแชมป์ โอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกถึง สี่ สมัยติดต่อกัน และก็เป็นตัวแทนของทวีปโอเชียเนียนะครับโอ๊กแลนด์ซิตี้เนี่ยบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ยิน อาจจะไม่ค่อยคุ้นหู หรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้จักเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าโอ๊กแลนด์ซิตี้ยังเป็นทีมกึ่งอาชีพไม่ใช่ทีมอาชีพของแท้นะครับ นักเตะโอ๊กแลนด์ซิตี้ทุกคนนะครับล้วนแต่มีอาชีพหลักกันอยู่แล้ว และอาชีพหลักของนักเตะทีมนี้ไม่ใช่นักฟุตบอลอาชีพนะครับ แต่เป็นอาชีพหลากหลายทั้งช่างตัดผม คุณครูนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่กระทั่งนักศึกษา เพราะว่า